คือ
ปอน
ว่าไงพี่
เออ ขอยืมตังค์หน่อยยี่สิบ
เมื่อวานผมก็ให้ไปแล้วนะพี่จะเอาอีกเหรอพี่
ให้พี่ไว้เถอะนะเดี๋ยวมันโดนเล่นนะเว้ย
ก็ได้พี่ พรุ่งนี้ก็มาขออีกเดี๋ยวทุกคนก็จะโดนไปด้วยเราต้องหยุดเรื่องนี้เดี๋ยวนี้
เงินเหรอ
ใช่พี่
เราถ่ายคลิปไว้ได้นะไปฟ้องอาจารย์นะ
ไปพี่ไป
คนอื่นจะได้ไม่โดนด้วย
จริงพี่
ไป
อ๋อว่าไงครับนักศึกษา
พอดีผมโดนรุ่นพี่เขาไถเงินมาครับอาจารย์
อืมเรื่องใหญ่เลยนะเนี่ย
ใช่
อืมไหนมีอะไรให้ให้ให้ดูไหมเป็นหลักฐานไหม
พอดีผมแอบถ่ายไว้ได้ครับตอนนี้เขาถ่าย
อ๋อขอขอชมหน่อย อืม โอเคเดี๋ยวเรียกนักศึกษาเกมมาให้อาจารย์หน่อยนะ
ได้ครับ